ทีนี้ขออนุญาตเรียนถามคุณแม่บ้างแล้วกันนะคะคุณแม่คะ
ค่ะ
น้องไปสู่เวทีโลกแบบนี้เนี่ยอยากให้เล่าให้ฟังว่าคุณแม่มีส่วนในการสนับสนุนน้องยังไงบ้างคะ
ก็เด็กรุ่นใหม่ใช่ไหมคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวของตัวเองมีความคิดแล้วก็ ตัดสินใจอะไรได้เองเราก็ปลูกฝังเขามาตั้งแต่เด็กแล้วในเรื่องของโรงเรียนก็ให้ความ
ค่ะ
เป็นตัวของตัวเองกับเด็ก คุณแม่ก็ได้แต่ส่งข้อมูลต่างๆนะคะใน กิจกรรมนู้นกิจกรรมนี้ที่ได้รับมาจากเพื่อนบ้างจากครูบ้างจาก เครือข่ายต่างๆส่งให้เขาแล้วเขาก็จะเป็นคนกลั่นกรองเองค่ะว่าอันนี้สนใจนะ แล้วก็ไปลงมือดำเนินการทำเองในช่วงจังหวะเวลาที่เขาว่างที่เขาสะดวก
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ ไม่มีการพุชใดๆนะคะให้เขา
ค่ะ
เป็นอิสระเลย พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเขาเป็นตัวของตัวเองไปสมัครปุ๊บมันก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักจริงๆสนใจจริงๆแล้วก็
อืม
เหมาะกับเวลาที่เขา พร้อมจริงๆแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะอย่างน้องเกรซบอกกลับมาจากที่อิตาลีเปลี่ยนแปลงไปคุณแม่สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวน้องในมุมของด้านสิ่งแวดล้อมบ้างไหมคะ
ในสิ่งแวดล้อมเนี่ยคือคูณ2ค่ะ
คูณสอง <laughs> ยังไงคะแม่
<laughs> มากขึ้นแต่ว่าในเรื่องพื้นฐานของนิสัยหรืออะไรเนี่ยซึ่งเก๊เขาเป็นคนที่มีความพยายามอยู่แล้วในทุกๆด้าน
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังคงเป็นคนที่มีความพยายามแล้วก็ตั้งใจมากขึ้น
อืม
อะไรประมาณนั้นเพียงแต่ว่าเป็นห่วงในเรื่องของความเครียดเท่านั้นเอง
อื
ก็
ม
ให้กำลังใจกันพูดคุยกันเยอะๆอะไรแบบนี้ในครอบครัวค่ะ
ค่ะ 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 คุณแม่ก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ
ค่ะ
ค่ะคุณแม่ชมพูนุชค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณแม่ อยากให้เล่าให้ฟังว่าเห็นความสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมของน้องเอมมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วคุณแม่ให้การสนับสนุนยังไงบ้างคะคุณแม่
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็อยากจะบอกว่าในอยากจะขอพูดในสิ่งที่ทั้งสองคนทั้งเอมและเกรซได้ไปที่อิตาลีก่อนนะคะก็อยากจะยกเครดิตหมดให้น้องทั้งสองคนนะคะเพราะว่าเป็นโอกาสที่ทำให้คุณแม่เนี่ยนะคะได้สามารถไปร่วมงานด้วยนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยยังเป็นเยาวชนอยู่ยังเป็น
ค่ะ
minor อยู่คุณแม่ก็เลยมีโอกาสที่จะได้ไปอิตาลีด้วยนะคะแล้วส่วนตัวก็เป็นนักวิชาการอยู่แล้วก็เลยยิ่งชอบนะคะที่จะได้เข้าไปมีส่วนร่วมเพราะว่าปัญหาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยอย่างที่น้องๆบอกมันเป็นเรื่องใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องของเราทุกคนทุกวัยอะค่ะถ้าเกิดสมมุติว่าเริ่มต้นที่ตัวเองแล้วก็ครอบครัวให้การสนับสนุนเนี่ยก็จะยิ่งไปได้ดียิ่งขึ้นทีนี้ในส่วนของเอมเองนะคะคุณหนิงก็คือเอมเนี่ยอย่างที่เขาบอกเขาเป็นเด็กที่ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วตั้งแต่เด็กนะคะพอเข้ามาเรียนเนี่ยก็ไปอยู่ Climate Club นะคะมันก็อาจจะซึมซับนะคะจากการเติบโตมาอะไรต่างๆด้วยก็ เขาเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเองแล้วก็ใส่ใจแล้วก็อาจจะเริ่มจากจุดเล็กๆอะค่ะคุณแม่ต่อไปนี้เอ็มจะไม่ใช้หลอดดูด พลาสติกแล้วนะอะไรเงี้ยนะคะจะแบบพกของตัวเองแล้วอะไรแบบนี้ค่ะก็เป็นจุดเล็กๆที่ได้เริ่มต้นขึ้นมานะคะแต่ว่าก็
อืม ค่ะ
อย่างที่ตัวเองนะคะที่คอยสนับสนุนเนี่ยก็จริงๆก็สนับสนุนข้างหลังจริงๆนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการทำงาน ของลูกเองนะคะต้องเรียนอย่างนี้เราก็เป็นแค่คนที่คอยสังเกตนะคะแล้วก็สนับสนุนแล้วก็ไม่ปิดโอกาสของเขาอะไรที่เป็นสิ่งที่เขาชอบนะคะก็พยายามที่จะสนับสนุนนะคะแล้วก็คิดว่าตัวเองอ่ะก็พยายามเป็นทั้งแม่เป็นทั้งเพื่อนนะเป็นทั้งพี่นะคะแล้วก็เป็นที่ปรึกษาบ้าง ในบางครั้งในบางเรื่องนะคะก็ต้องมีทั้งโหมดใกล้ชิดแล้วก็โหมดระยะห่างบ้างนะคะเขาก็จะได้มีการเติบโตทางความคิดแล้วก็คิดว่าจะเป็นการสร้าง
ค่ะ
growth mindset นะคะอย่างหนึ่ง ค่ะให้กับ
ค่ะแต่เชื่อเถอะว่า
ลูกของเราและเยาวชนคนอื่นๆด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์ค่ะ
ค่ะ เชื่อเถอะว่าน้องสำเร็จมาจนถึงจุดนี้ได้เนี่ยส่วนหนึ่งต้องมาจากการสนับสนุนของครอบครัวนะคะเหมือนกับที่น้องสองคนนี้เป็น